ของพ่อกับตัวแรกบาดตัวแรกแล้วซื้อว่าจังไดพ่อ
ซื้อมะนาวครับ
น้องมะนาว
น้องมะนาว
น้องมะนาวนี่ความสูงเท่าไหร่พ่อ
140ครับ
น้องมะนาว ตอนนี้ท้องได้8กค64 15กคแม่น
แม่ปุ้มปุ้ยครับ
แม่ปุ่มปุ้ยนี่ความสูงเลยครับ
ครับ 142บวก
รับประกันเลยเนาะ
รับประกันครับ
สูงร้อยเราได้ลูกจากตัวแล้วพ่อ
ควายสาวท้องแรก
ไว้สาวเนาะท้องแรก
ครับ
ตอนนี้ใส่ปังแปดริ้ว สาวน้อยนี่
ปุกลุกกระปุกลุก
กับปุกลูก
ครับ
ตัวนี้เป็นเชื้อสายเพิ่นเป็นยังไงครับ ดาวเหนือเนาะ
ชายบักดาวเนี่ยลูกบักดาวเนี่ย
ลูกดาวเหนือ
ครับ
วิไลฟาร์ม ลูกดาวเหนือเพิ่นได้จากเดือนแล้วครับพ่อ
ได้
16 เดือนเนาะ
16 เดือน
ตามบัตรสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์มมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อกับคุณพ่อยังก่อนล่ะ
พ่อศักดิ์คือเก่าล่ะครับ
พ่อศักดิ์เนาะ
ครับ
พ่อศักดิ์ควายงาม อยู่บ้านใดก่อนล่ะพ่อ
<laughs> อยู่บ้านหนองทุ่มหนองบึกอือเขาเนี่ยตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเขานี่ล่ะ
ครับมื้อนี้สิเปิดจากตัวพ่อ
เปิดไว้3ตัวควายสาว
ตามตัวมีแต่แม่เดียวเบิดเนาะ
เม็ดแม่เดียว
แต่ว่าท้อง
ท้อง
แม่เดียวเป็นแม่ท้องน้ำ
แม่ท้อง
ของพ่อกับตัวแรกบาดตัวแรกแล้วซื้อว่าจังไดพ่อ
ซื้อมะนาวครับ
น้องมะนาว
น้องมะนาว
น้องมะนาวนี่ความสูงเท่าไหร่พ่อ
140ครับ
140เป็นควายใหญ่แม่สาวเนาะ
ครับควายแม่สาวท้องแรก
แม่สาวท้องแรกเบื้องหางเราเด้องามงามพี่น้องเลยกำไรหน้ากำไรหลังครบเบิดนมทีเต้าอยู่เนาะพ่อ
นมสีเต้าครับ
ทีเต้าบ่มีตำหนิหยังเนาะ
บ่ครับ
ไข่ยาวหางยาวกำไรเราชัดเจนแล้วเป็นควายสายใดครับพ่อ
สายอุทัยครับ
สายอุทัยควายสายอุทัยใหญ่ทั้งโค้งสร้าง
ครับ
เลี้ยงง่ายบ่พ่อแม่นี่
ง่าย
น้องมะนาว ตอนนี้ท้องได้8กค64 15กค65 7 เดือนถึงเหรอ
ครับได้
7 เดือนกว่าแล้ว
7 เดือน
ใกล้สิได้กินน่องแล้ว
นมก็ลงแล้ว
ตัวนี้รับประกันท้องบ่พ่อ
ครับรับประกันท้อง
รับประกันท้องเนาะนมไข่แล้ว
ครับ
น้องมะนาวนี่สิเปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้14,500
14,500
ครับ100,000
145,000
ครับ
ราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ได้อยู่ครับบ่แต่มาฮอด
เบอร์โทรศัพท์นะครับ
062
062
125
125
9324
9324ถึงกล้วยแม่ใหญ่แม่เหงา
ครับ
มาเบิ่งตัวจริงหรือว่าโทรมาต่อรองกับเราได้
ครับ คุยกันได้
ครับคุยกับเราได้ งามพี่น้องกล้วยสาวท้องแรกนี่ สุดยอดอยู่อนาคตสิไปไกลอยู่ เบิ่งเอิกบักเผาบักใหญ่เลย แต่ละควายไทยมาเบิด เบิ่งขวนเราหวานขวนเรากับขวนงาม ขวนตกสวง เพิ่นว่าขวนหาบเงินหาบทองต้น ทางเราเก็บลากขี้ดิน ขวนมีถึงสองข้าง ไปพ้อกับตัวที่สองเลยบาน มาพ้อกับตัวที่สองบาน
ครับ
เราซื้อว่าจังไดพ่อแม่นี่
แม่ปุ้มปุ้ยครับ
แม่ปุ้มปุ้ยนี่ความสูงเลยครับ
ครับ 142 บวก
รับประกันเลยเนาะ
รับประกันครับ
สูง142บวก ไว้แม่นี่กันเป็นไว้อ่างใหญ่
ครับ
เราเป็นสายไหนพ่อ
สายอุทัยคือกัน
อ่องคอชัดเจนตัวนี้
ควายใหญ่ แต้ม
อ่องคองามๆเอิกบักเผากำไรหน้ากำไรหลัง ตากระเต้ม น้องปุ้มปุ้ย เราได้ลูกจากตัวแล้วพ่อ
ควายสาวท้องแรก
ควายสาวเนาะท้องแรก
ครับ
ตอนนี้ใส่ปัง8 ริ้ว ผ่านไปแล้วสองรอบแล้วนิ่งแล้วว่าสั่นแล้วว่า
นิ่งแล้ว สองรอบนิ่งแล้ว
ใส่ปัง 8 ริ้ว เป็นควายใหญ่โค้งสร้างใหญ่ นี่ตำหนิบ่พ่อ
บ่ครับ
น้องเชียงเต้ารับประกันตำหนิเนาะขาถกขาถอนบ่มีเนาะ
รับประกันได้เบิด ครับ บ่มีครับ
มีแต่เหลียก
<laughs>
เหลียกหลาย เป็นควายโค้งสร้างใหญ่ หน้าเขาแล้วก็งามงาม หูบ่พ่อ
หู้ดีหลาย จับใส่ใบใส่ก็ได้
ครับ
บ่มีฟืดมีฟาดกับมัน
สาวท้องแรกกุ้มปุ้ยนี่สิเปิดเท่าไหร่พ่อ
ท้องแรก เปิดไว้ 14,500 คือกัน
145,000 เนาะ
ครับ
ราคาต่อรองได้คือ
ต่อรองได้ ว่าแต่มาฮอดมาถึง ก็มักตัวใดก็ต่อ
ทั้งสองตัวนี่ราคาซ้ำกัน
ซ้ำกัน
ครับ ตัวแม่กี้นี่ท้องเบิ่มตัวเนาะ
ท้องเบิ่ม
ตัวแม่กี้นี่ท้องเบิ่ม
ครับ
ตัวนี้ท้องปังแปดริ้ว
ครับ
ควายใหญ่ควายงามเด้อพี่น้อง เบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อ
062
062
125
125
9324
9324 โทรมาหาพ่อศักดิ์เราได้
ครับ
ครับ ไปเบิ่งตัวสุดท้ายบาดนี้ เป็นควายแม่สาว มาพ้อกับน้องสาวหล่าบาดนี้ แล้วชื่อว่าจังไดพ่อ สาวน้อยนี่
ปุกลุก กระปุกลุก
กระปุกลุก
ครับ
ตัวนี้เป็นเชื้อสายเพิ่นเป็นจังไดครับ ดาวเหนือเนาะ
สายบักดาวเหนือ ลูกบักดาวเหนือ
ลูกดาวเหนือ
ครับ
วิไลฟาร์ม ลูกดาวเหนือ เพิ่นได้จักเดือนแล้วครับพ่อ
ได้
16 เดือนเนาะ
16 เดือน
ตามใบ
เออ
16 เดือน น้องกระปุกลุก แข้งขานี่เป็นตาออนซอนพี่น้อง ที่ว่าซ้ำเสาเถียงนาพุ่นเลย
<laughs>
แข้งขาดี ขวัญกระตกช่วง ลูกดาวเหนือเนี่ยขวัญงาม หน้าตาก็สวย ไว้แม่นางน้อย
ฮู้ก็ฮู้
ฮู้คักมันบ่
เออ บายใส่ก็ได้เนี่ย เฮ็ดจังได๋ก็ได้
ครับ ขวัญทั้งสองข้าง ดีเบิดพี่น้อง ขวัญหาบเงินหาบทองเบิดทั้งสองข้าง มีตำหนิบ่พ่อ
บ่ครับ บ่มีหยัง ลูกถอนบ่มี
ตัวนั้นห้อยเชือกเนาะ
ครับ ห้อยเชือกมัน
ห้อยเชือกมันเลย
มันหาซื่อ
ต้องเอาน้ำมันเครื่องใส่
ๆ ครับ
นมสี่เต้า
นมสี่เต้า
แต่ว่าแข้งขาคือใหญ่คักแท้
แม่ฮ้างเปิดซินที่เขาเจ้าเอิ้น เดี๋ยว
ผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญทั้งขวัญเนาะ
<laughs>
วันดี ย่างหนาตัวนี้ก็ได้
โอ้ยครับ
น้องกระปุกลูกนี่เปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้14,500คือกัน
14,500
ครับ
มีใบมีหลอดเด้อ
มีใบมีหลอด
อันนี้เป็นใบเกิดของน้องกระปุกลูก ลูกสาวของดาวเหนือ แล้วก็เปิดไว้พ่อกันกับสองแม่ที่เดียว
เออ เปิดท่อกันหมด
145,000ตัวเนาะ
ครับ
มาเบิ่งตัวกิ่งได้มาเบิ่งย่างหนาว่าได้2 ปี ตัวความสูงมันเท่าไหร่พ่อ
131
131แล้วเนาะ
ครับ
ไว้ได้16 เดือน ความสูง131แล้ว ครับมักแม่ใดตัวใดก็มาเบิ่งเอา ของแท้มันจะตัวใหญ่ๆ กันก็ไว้สำนีก่อนพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ